สวยครับพอเราใช้เริ่มมันเริ่ม
อืม
มันเริ่มดูดีมันเริ่มครับ
อ๋อเขาเขาดูที่ผิวเลยใช่ไหม
ครับก็นี่เป็นยางค้างเลยครับยางค้าง
อ่า อ๋ออ๋ออ๋อข้างปีอืม
ครับ มันจะขรุขระแล้วมันจะมีแปลงนั้นทั้งหมดเลยแปลงทั้ง
อ๋อเป็นตะปุ่มตะป่ำอะนะไหนพี่ทนาย
ครับมัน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 ไม่สวยครับเนี่ยที่มันไม่สวยเป็นปุ่มตะปำเป็น
ข้างปี อืม อ๋อ
พวกนี้ครับเนี่ยเป็นตะปุ่มตะป่ำ
โหเขาละเอียดขนาดนี้เลยเหรอ
ครับนี่เป็นพวกยางค้าง
อืม
พอใช้ปุ๊บมันเริ่มแตกยอดเนี่ย ใบเริ่มเปลี่ยนจากเดิมมันจะเป็นลักษณะเนี่ยเดิมจะเป็นลักษณะแบบไม่ไม่มีชีวิตชีวา
อืมอืม
ตอนนี้มันเริ่มที่จะต่อยอดแล้วดีขึ้น
อืม
ดีขึ้น
เนี่ยพอมันเปลี่ยนมัน
ครับ
นี่นี่อาการเปลี่ยน
อืมอืมอืมนี่สวยใช่ไหม
อันนี้นี่เป็นยางใหม่ครับท่านแต่อันนี้เป็นยางค้างปีเดียวผมว่าตรงนู้นทั้งหมดเลยท่านเดินเดินเดินแปลงเป็นยางค้างนานมากเลยเป็นเชื้อโรคมาทั้งนั้นเลยเนี่ย
อ๋อ เราต้องดูข้างปีนะไป ไปดู อืมเข้าที่เปลือก
เนี่ย ครับเนี่ยใช้เกลือเลยเนี่ย
อืม
ครับเนี่ยใช่หมดเลย เนี่ยเกือบทั้งหมดครับ
อ๋อเขาที่เปลือกอะนะ
ใช่เกือบทั้งหมด
อืมเวลามันใช้นี่ก็เลยแตก
พอพอใช้ปั๊บหนึ่งเรื่องระบบใบการฟื้นตัวการต่อยอดมันดีมาแล้วครับแล้วพวกนี้มันเริ่มมันเริ่มเริ่มบางขึ้น
ฆ่าเชื้อมันตาย
ครับ มันมันเริ่มบางขึ้นเริ่มดีขึ้นเริ่มเริ่มเริ่มดีขึ้น
เริ่มดีขึ้น
ดีเยอะเลยครับดีเยอะเลยครับเนี่ยมันใช้หมดเลยยางพวกนี้มันต่อยอดหมด
โอ้แตกยอดต่อยอดหมดเลยนะ
หมดเลยครับทั้งหมดเลยครับ
แล้วมันแห้ง
เนี่ยมันจะเป็น
แห้ง แห้งแบบ
ครับ
แบบใช้ได้เลยอ่ะ
ครับ
อืม
มันมันมันจะจะเป็นแบบนี้
เนี่ยจากที่มันเป็นแผลด้วยซ้ำไปเป็นรอยแผลเป็น
ก็เลยว่า พวกนี้มันสามารถ
แล้วมันกระทุ้งยอดขึ้นมาได้ใหม่แล้วใบ
ขายเป็นราคาได้เลยอยากที่ว่าถ้าจะทิ้ง
อืม
ใบมันก็จะสวยขึ้นใหม่ใบ
ตั้งแต่แรก ครับ จุดประสงค์คือเลยว่าเก็บไว้แล้วก็ดูแลแล้วก็เพื่อจะแถมกับชาวบ้านแต่ปรากฏว่ามันเป็นราคาไปแล้ว คือมันก็ขายตัวละยี่สิบบาทได้เลย
<laughs>
อืม
อ๋อตอนแรกว่าตั้งใจว่าจะให้แถมไปว่างั้น
เพราะว่ามันมันมันฟื้นตัวมาได้แล้ว
คือมาคือ
ครับมันฟื้นตัวมาได้แล้ว
ตอนนี้ก็เลยว่าคิดว่า
ดูแลต่อ
อันนี้คือ
อ่ะต้องขายไปเลยดีกว่านะเป็นอย่างนี้
ครับก็คือขายยี่สิบบาทกับสิบแปดบาท
ตอนนี้ยี่สิบบาทกับสิบแปดบาทอ๋อ
ครับ
ไม่แล้วปกติราคาจริงๆคือขายเท่าไหร่ต้น
ขายอยู่ประมาณยี่สิบบาทยี่สิบสองยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ที่ว่าไม่ไม่ไม่ข้ามปีนั่นนะ
ครับ
อ๋อ
ครับเพราะยางยางนี้จะแพงกว่าปีที่แล้ว
ยี่สิบสองยี่สิบห้า
อืม
ครับ ที่ผม
นี่นี่อย่างนี้คัดยี่สิบห้าได้แล้วครับท่าน
ครับที่ที่ผมเพาะ
เหรอ
อ่าคัดยี่สิบห้า
ยางขายที่ว่ากล้ายางมันขาดตลาด
อืม
ช่วงนี้เขายังไม่เปิดสายยางนะครับ
อืม
ขาดมันช้า ครับ นี่มันจะเป็นเนี่ยท่านมันจะดีขึ้นแล้วมันได้คือมันฟื้นตัวหมดแล้ว
อืมอืม
โรคที่มันที่มันเคยมีอยู่มันมันเพราะว่ามันน่าจะตายหมดแล้ว
แต่นี่ก่อนมันไม่ฟื้นตัวเลยใช่ไหมมันเหมือนว่าจะ drop ไปตายไปเลยใช่ไหม
drop เลยครับมันจะมันจะแกรนไปเลย
เหรอ
มันก็อยู่อย่างนี้ท่าน
เนี่ยนี่นี่นี่มันจะแกรนอย่างเงี้ยเนี่ย
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
จะแกรนอย่างเงี้ยเนี่ย
แล้วมันก็จะสลัด
เนี่ยจะแกรนอย่างเงี้ย
มันไม่ไม่พัฒนาแล้ว
ครับ มันมันมันไม่ต่อยอดไม่ไม่ไม่เนี่ยพอใช้ปุ๊บมันเริ่มเนี่ยมันสร้างลำต้นสร้างอะไรที่ดีขึ้น
อืม อืมอืม แตกหนอแตก
ความแข็งแรงความแรงแล้วมันต่อยอดแล้ว
อ่า แตกหนอแตกกิ่งมา
ชัดต่อชัดต่อไปก็คือว่าเออมันสมบูรณ์แล้วครับท่าน
เออ
สมบูรณ์ เนี่ยมันสมบูรณ์
โอ้โหมัน
เริ่มเติบโต
อย่างก็เลี้ยงลูกเลยนี่เนาะ
ครับ
อนุบาลมัน
คือในเบื้องต้นนี่พอช่วง ช่วงนั้นเอ่อ เชื้อรามันลงเยอะมันมีการปลูกมันไปด้วยมีต้นไผ่ด้วย
อืม แรงกระแสโลกเยอะ
ครับแล้วเอ่อแต่ก่อนมีต้นมะม่วงด้วย
อ่า
ที่ที่ล้วนแล้วแต่รา
มันเป็นเชื้อราทั้งนั้นเลยพอมันมันซัดลงปุ๊บมันลงทั้งหมดเลย ครับพอลงมาปุ๊บมันมีปัญหาเนี่ยอย่างเงี้ยมันแค่แกนเนี่ยท่าน
อืม
ครับผลกระทบมัน
เนี่ยอย่างนี้ทั้งสามฉัดแล้วนะครับท่านแต่มันไม่ไปไหนแต่พอมันพอถ้ายามันเข้าได้เนี่ยเหมือนที่แกบอกพอพอมัน
มันไม่ไป
แต่
ผิวผิวพรรณเริ่มดีขึ้นคือเราจะสังเกตได้ว่า
ลงอ่ะ
มันจะส่งผลให้ฉัดตรงนั้นยาวขึ้นมา
ตัวนี้ จาก จากลำต้นเดิมใครเห็นก็ไม่อยากเอาคือมันเป็นน้ำตาลออกดำไปเลย
ไม่เอาแล้ว
อ่
นะครับ
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วมันจะออกอ่าออกน้ำตาลอ่อนๆแล้วมันมีสีเขียวมีชีวิตชีวาอะไรตัวนี้
า อ่า
พวกนี้มันเป็นตะไคร้
เนี่ยครับท่านตัวเนี้ยมันมันรั้งมานานแล้วครับเนี่ย
แสดง อืม
แต่พอมันถูกยาพอมันฟื้นตัวมันได้มันกระทุ้งแล้วลำมันจะใหญ่ฮะเนี่ยนี่คือความสมบูรณ์ของมัน
ใช่ มันมันเนี่ยมันมันสมบูรณ์
อืม
เสร็จแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันจะต่อยอดให้ได้ยี่สิบห้าบาทแบบเนี้ย
จะไปกันครับ
โอ้โห
ครับมันจะไป
นี่นี่คือวิวัฒนาการตัวนี้ของมันมันมันจะขึ้นมาอย่างนี้
อื ม
เชื้อโรคลงลงลงหนักจริงครับ
ก็แสดงว่า
ที่เชื้อรายาเชื้อราขายตามท้องตลาดเนี่ยเราก็ไม่ไม่ทราบเลยว่าประสิทธิภาพของแต่ละบริษัทมันมีมากน้อยแค่ไหน
อืม
ผมใช้ที่ผมต้องเปลี่ยนทุกทุกสามครั้ง
สลับสลับอ่ะ
สลับตลอดเวลาครับ
ห้ามดื้อห้ามซ้ำ
ครับยาเชื้อราบางขนาดก็
อืม
ร้อยบาทบางบางอันก็ร้อยห้าสิบบางอันร้อยแปดสิบบางอันก็เหลือห้าสิบบาทก็มี
อืม
ครับเพราะฉะนั้นผมผมคิดว่าประสิทธิภาพมันคงจะแตกต่างกันพอสมควร ครับ เนี่ยพวกนี้เลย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 ฟื้นตัวหมดเลยครับเนี่ย
ได้
ฟื้นตัวหมดครับ
ฟื้นแล้วก็จะ
ฟื้นฟื้นฟื้นแล้วผิวพรรณจะดีขึ้น
จับแยก ย้ายไปที่จะรอขายชัดๆก็คือไปอีกแถวหนึ่ง
ไปโน่นเลย
ไปพัฒนาไป
อ่า
ต้องมา
พอเริ่มต้น
มาก็คือพี่ก็จะมาพานั่งเหลารากมันนะเด็ดรากมันแล้วก็แช่น้ำยา
ครับแล้วก็แช่น้ำมาเลย แช่ถังแช่เลย
ตกลงที่ธนาคารแกใช้อะไรอะไรจุ่มแช่
จุ่มแช่ก็ใช้อีเรเซอร์วัน
ครับ
เหรอ
ฮะอีเรเซอร์วัน
หมายถึงชุดต่อไปที่จะต้องใช้
ชุดต่อไปที่จะเสีย
ใช้คาร์บอซิลเยี่ยมมากเลย
ครับ
คาร์บอซิลเนี่ยมัน ถ้าโรคเน่าเนี่ยตระกูลเน่าเนี่ยผมว่ารากเน่าโคนเน่าที่เป็นเชื้อแบคทีเรียที่กัดรากเพราะรากมีโอกาสที่จะเข้าได้
ครับ ครับ เนี่ยอย่างท่านท่านท่านอาลีท่านดูครับเนี่ยเดิมเป็นเนี่ยเนี่ยมันผูกขาเนี่ยเนี่ยผูกขาไว้บนเนี่ยเชื้อรามันลงตามต้นหมดเลยเนี่ยเนี่ย
ถ้าชุบชุบแช่เนี่ยผมว่า เข้าได้มันเข้าตามกิ่งตามนั้นหมด
ครับหมดเลยครับเนี่ยเนี่ยที่มีปัญหาทั้งหมดท่านเนี่ย
เดิมตัวแรกเดิมตัวแรกเลยใช่ไหม
ครับใช่ตอนนี้มันดีขึ้นหมดแล้วครับ
อืม
ดีขึ้นหมดแล้ว
เนี่ยครับเนี่ยต่อยอดใหม่ท่านเนี่ยมันต่อยอด
ปกติร่วงเลยอันรอยที่เป็นลักษณะรอยไหม้กันนะ
ทิ้งแล้ว
ครับ
แต่ทิ้งเลยเนาะ
ครับเนี่ยมันเริ่มสมบูรณ์หมดครับเราก็เลยว่า
ต้นต้นกิ่งมันก็เข้าได้เชื้อโรค
ครับ
ก็ได้
อืม
ก็เลยว่าเราไม่
คือถ้าเป็นคนอื่นหรือถ้าเป็นกลุ่มทุนไอ้ที่เขาฝังดินกันทิ้งทั้งหมดก็คือนี่เนี่ยรอยมันต้องรอยกันแตกเขาก็จะไปขุดหลุมแล้วก็ฝังทิ้งไป
ฝังทิ้งใช่
เริ่มต้นใหม่
ครับ
ผม
ก็เหมือนที่รัตภูมิที่ผมไม่ทำก็เล่นอะไรเงี้ย
ผม ก็ไว้แถมชาวบ้าน
ไว้แถม
นะครับ
เพราะว่ามันไม่เสียหาย
ไว้จัดสรรเติมต่อยอดกันไปฝาก
ดีว่าเขามาซื้อก็ให้เขาไปสิบต้นยี่สิบต้นไปปลูกตามแนวรั้วไป
ทำรั้ว อืม
ครับ
อืม
เหลือให้เขา
ทำไปทำไมไม่ได้เงินได้ทองขึ้นมาอีก
ครับมันมันมันช่วยได้
เพราะ มันแยกมา
มันตอบโจทย์เลยว่าผลิตภัณฑ์มันใช้ได้แบบนี้จริงๆโลกที่เรากำลัง
ครับ
ที่ก็โลกอย่างนี้เกิดแน่เจอแน่เกิดแน่เจอแน่เราก็อยากหาผลสุดท้ายเราแก้ได้ช่องได้แล้วมันก็เกิดเป็นเม็ดเงินไง
ครับ ครับ ครับ
แล้วแล้วที่สำคัญพอมันเกิดได้มันก็เป็น
อืม
แนวทางเบื้องต้นที่
มันมี มีริมรั้วที่ผมใช้ไม่กำจัดมัน ครับ
อ๋อ
เนี่ย มันเป็นต้นยางซ่อมทั้งหมด
อืม
เนี่ย ที่ผมเนี่ยผมฉีดในผมรดน้ำ
อืมอืม
ซ่อมตามกอไผ่ที่ตัดทิ้งไปเพราะมัน
อืม
ปกคลุมไว้มันไม่ซับ
เนี่ยมันแตกกิ่งได้ราคานี่ผมก็เอาออก
ผมอยากให้ได้สารมาเลทไม่ใช่หรอกแล้วตอนนี้ผมผมจะพัฒนาสารมาเลทให้มัน
อ๋อนี่ใส่ตัวกินอัพไปนะ
ใช่ผมใส่พวกกินอัพเลยครับเนี่ยอย่างพวกต้นข้างๆนี่ที่กำลังฟื้นทั้งหมดแต่ก่อนมันดูไม่ได้นะท่านนี่
ให้มันลึกซึ้ง อ่า
เพราะมันจะสุดแล้วเนี่ยผมใส่แล้วเนี่ยแล้วรดน้ำมันมันแตกใบมันเป็นมันเลย
อืมโหนุนใบของหูกวางนะ
ครับ ทั้งหมดที่ผมใช้นี่
กินอัพหลุมกินอัพที่พี่แกหิ้วน้ำมารดนะ
ครับใช้เลยนี่ แล้วก็ต่อสายยางมาก็เปิด
อืม
อ่า
ให้มันชุ่มไปเลย
อ
ใบืมันจะแตกต่างครับ
ม ใบแตกมันเลยนะ
ครับมันจะแตกต่างอันนี้เป็นเป็นพวกที่ที่เราที่มันปลูกต้นไม้อื่นงามพวกพวกใบที่ว่าคล้ายใบไผ่พวกนี้
อืม
อืม
พวกนี้ใช้หมด
เนี่ยไอ้พวก
ไม่เช่าของรถ
เนี่ยยางซ่อม
เนี่ยพวกอยากชอบ
ยางรถไถเหยียบ
อืม
ใช้หมด เนี่ยที่นี้
สภาพแปลงยางของธนาชีพครับที่ได้
มันนานแล้ว
ได้คำจากการชี้แจงของคุณ
ความชัดเจนที่มันมัน
วัดนะฮะที่อยู่อุบลฮะมาบอกให้มาใช้ผลิตภัณฑ์
เก็บ มัน
ก็มีตัว
เก็บอาหารแล้วรอ
ครับกินอัพมาลงที่รากกันมาลดน้ำกันทำอะไรกันก็แตกยอดดี
ได้เลย แตกยาง เนี่ยร่องรอยของการรดน้ำ
เนี่ยถ้าเป็นดินติดโคนเนี่ยเพราะว่า มันเป็นดินภาวะความเป็นกรดสูงลังหาวิธีการปรับมันอยู่
จอมปลวก
แต่ก็ใช้เยอะอยู่ครับผมเทไว้เยอะอยู่
ไม่ได้ไม่ได้เอาไซไลท์ลงลงปรับเหรอ
ซอยไลท์ผมก็มามาลาดไปอยู่แต่ว่าบางทีมันเยอะเกินนะครับตอนนี้ผมใช้ไอ
อ๋อ
organellelife ไอตัวกินอัพนี่ไปน่าจะหลายกิโลแล้ว
อ๋อ
กำลังอัดอยู่ดูดูกำลังดูผลอยู่ ผมก็เลยว่า
ลักษณะการเก็บอาหารเนี่ยความความใหญ่ตรงเนี้ย
ผมเลยไม่ตัดผมเลยไม่ตัดไอตัวที่ที่มันมีเชื้อราแทรกอยู่เห็นมันต่อยอดใหม่ผมเลยก็ดูว่ามันจะต่อได้
อืม
โอ้นั่นก็แตกออกข้างอ่ะ
ครับผมเลยผมฝังไว้เยอะนะ
มันขึ้นไม่ได้ครับนี่
ผมฝังไว้นี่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 ปุ๋ยอยู่เลยเนี่ย
อืม
นี่ยังอยู่เลย
อืมตัวกินอัพนี่
กินอะไรอยู่
เนี่ยยังอยู่เนี่ย
อืม
เนี่ยยังอยู่ผมฝังไว้นี่น่าจะเป็นเกือบกิโลได้
อืม
ครับ ผมลองดูว่ามันจะ ตอนนี้มันต่อยอดมันดูยอดมันสมบูรณ์แตกต่างกับตัวนี้มันน่าจะไปได้
อืม อืม
อืมใช่
ผมเลยเลยรอรอดูมันก่อนอาการมันก่อน
อืม
ครับ
แล้วก็เอา Eraser One Pathway มาซ่อมรอยแผลมัน
อืม
เพื่อที่จะกำจัด
เนี่ยผม
ต้องฆ่า
แผล
ครับ
ฆ่าเชื้อให้ได้
ตัดเชื้อมาให้ได้
ผมเลยปล่อยครับ ตอนแรกว่าจะตัดผมเลยไม่ตัดให้ผมมาฝัง เยอะเลยท่านฝังไว้เลยดู
คือพอมีเรเซอร์วันตัวเดียวมันอุ่นใจนะเรื่องเชื้อโรคมันเหมือนหมอจะผ่าตัดถ้าคุณไม่ได้ยาฆ่าเชื้อโรคก่อนที่คุณจะลงมีดกรีดเนี่ยใช่ไหมอันตรายนะติดเชื้อมาบาดทะยัก
เนี่ยต้นเนี้ยท่านเดิม เดิมทีผมปลูกมาปีกว่ามันต้นอยู่แค่เนี้ยแต่ตอนนี้มันมันไม่ใช่แล้วมันเปลี่ยนสีผิวใหม่หมดแล้ว
อ่า อ่า
พอมันเปลี่ยนสีผิวใหม่ผมคิดว่ามันจะไปได้ไกลอยู่
อ่า
ทีนี้ เลยไม่ต้องปลูกซ่อมเลยว่าปลูกซ่อมตรงต้นหนึ่งแถวเนี้ยผมตัดทิ้งแล้ว
อืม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 
ผมปลูกซ่อมไปต้นหนึ่งผมตัดทิ้งเพราะมันไม่ได้แนว เนี่ยผมรดน้ำ